ว้าตัวเปิดห้องมา พอแต่เปิดผ้ากังออกมานั่งซกงก
มากินเผือกัน
<laughs> มานั่งกกปกมากินเผอน้ำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องอ่ะสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมากินเผอน้ำกัน
ใช้น้ำเจ้า ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว
อ้าว ก๋วยเตี๋ยว ภาษาลาวมันเผอพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็วันที่ยี่สิบเดือนสองวันที่ยี่สิบปีสองพันยี่สิบห้าเด้อพ่อแม่พี่น้องสดๆร้อนๆเบิ่งนู่นนี่เป็นตาแซ่บบ่เนี่ย
เอาน้
แซ่บเด้อพ่อแม่พี่น้อง อยากกินแห้งก็เลยเฮ็ดอีก
ำเอาเนื้อมันยังอยู่เลย
มามามา เอฟ ซี อยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ไสก็แล้วแต่มากิน
สบายดีพี่น้อง
น้ำลูกน้ำหลาน
สบายดีสวัสดีมากินก๋วยเตี๋ยวอีกแล้วอยากเฮ็ดอีก ก๋วยเตี๋ยวเนื้อหมูอันนี้บ่เป็นเนื้องัว มื้อนั้นเฮ็ดเนื้องัวมื้อนี้เฮ็ดเนื้อหมู ถ้วยบักใหญ่เลย ขนมสิกินเบิดอยู่บ่ดัน <laughs>
ให้ซอยบ่ซอยนะ
อ้าวหมอนี่แสงว่า ก็ช่วยกันนะเนาะเฮ้ย
<laughs> แม่นบ่พ่อแม่พี่น้อง โอ้ยคือบ่สำบายเด้อพ่อแม่พี่น้องคือคือกระตนกระโตฮึดๆทัดๆอยู่ อืม
เปลี่ยนกันไข่วะ เปลี่ยนกันไข่เปลี่ยนกันไข่ ไข่บัดนกไข่บัดหนู เป็นแต่แสบบ่พี่น้องเขียนยาวๆเอาหยดออกนะ
อืม ครับ
ผู้อยู่ได้แต่น้ำเพลินนี่แหละ เนาะ
อืม
เขาบ่ได้ใส่บักพริก ของบ่ค่อยดี
อืม ยามหนาวต้องกินเพอยังอบอุ่นร่างกาย
อืม มันทำยังไง
นุ่งนุ่งเสื้อกับปานนัดกันนะพ่อแม่พี่น้อง <laughs>
มันก็สินุ่งอยู่แล้ว เพื่อแซ่บๆไปซื้อคันมีบ่อนซื้อซื้อกินแล้วมันบ่มีบ่อนซื้อก็ได้เฮ็ดกินเรื่อยๆข้าวเปียกก็แต่เฮิงแล้วบ่ได้เฮ็ดกิน
จากยุคข้าวเปียก
ค่ะ <coughs> คร้านเฮ็ดเพื่อสิได้กินก็แฮ่งเติบอืมบ่สิกล้าบักถั่วงอกเริ่มนะไปกินข้าวเปียกกินเฟอนี่คันบ่มักใส่ซี้นได้แม่มักต้มซื่อๆต้มเปื่อยเอาอยู่ซี้นซำลาซำแลบ่ได้มักเด้อพี่น้องต่างหมู่กินยามใดก็บ่ค่อยมักเนาะ
กินเฟอแล้ว อืม
ข้อยบ่มักใส่ข้อยมักใส่ซี้นเปื่อยซื่อๆกับลูกชิ้นเฮ็ดลูกชิ้นไว้อ่ะร้อนพี่น้องขอโทษอืมเฮ็ดลูกชิ้นเฮ็ดเองเองก็เป็นลูกชิ้นน่ะนะเฮ็ดไว้กินเฮ็ดลูกชิ้นไก่ลูกชิ้นหมู
บ่มีเวลาเฮ็ดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาแต่ราชการก็เมื่อยอ้อยเนาะ
อืมลูกชิ้นปลาคือกันน่ะเราจะเฮ็ดอยู่เฮ็ดเป็น
โอ้ตัวแซ่บอืม
เฮ็ดเองมันมันแซ่บกว่าเราทำบ่ให้มันมุ่นหลายหั้นนะ
อืม
เราบ่ใช้แป้งหลาย
มาแต่หันเดี๋ยวนี้สดน้ำร้อนๆมีแห้งได้ข้างหน่อย
มาแต่ไส <laughs> แต่การซื่อๆ
อืมนั่นน่ะ
นี่ต้มเปื่อยเอ็นมาเอออันตัวนั้นหั้นต้มแซ่บได้เพิ่นน่ะ
เออ
ตัวชิ้นเฮามา ชิ้นเอ็นมันน่ะ
อืม
เอ็นแก้วแซ่บแบบ
อืม
มื้อหน้าก่อนสิเฮ็ดอีกก่อนบ่แม่นมื้อนี้หรอกเดือนหน้าพุ่นน่ะใช้แค่รสนำมีกระดูกต้มกระดูกงัวใช้มือเด้อพี่น้องขออนุญาตใช้มือเพราะว่ามันเป็นกระดูกก็ต้องได้ใช้มือแกะจักหน่อย
โอ้แซ่บๆพ่อแม่พี่น้องถ้วยบักใหญ่ขนาด
อืม อืม
นี่
เขียนนี่มาผาดปากขน้อยบ่กินข้าวบ้านหนึ่งนะบ่อยากข้าวบ่อยากข้าวบ่อยากน้ำ
เป็นหวัดเป็นไอ
ได้มาเฮ็ดเพื่อกินเนี่ยจักสิกินได้ส่ำใดบ่อยากเข้าไปการก็กินสองสามคำอิ่มมันบ่อยากเฮ็ดจั่งใดล่ะกินแต่ของหวาน
หนาวเด้อพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็หนาวคือกัน
ช่วงนี้ก็สูบขี้มูกกิ๊กๆอยู่
อืม
กินเช้าไหนเด้อ
อืมหวาน
<laughs> เฮ็ดหลายนะกินบ่เบิด
กินบ่เบิดก็ทิ่มเลยบ่คุ้มกินได้
กินข้าวบ่ค่อยแซ่บนะก็สิว่าก็บ่จังเบิดนะเพิ่นมันก็แซ่บอยู่ดอกแต่ปากมันบ่แซ่บ สองสามวันกินข้าวเออเออเออ
โอ้ย
นั้น
อืม
ลงนะบ่ นั่นสมัครบาทเดียวได้เพิ่นน่ะสดน้ำโอ้ย
โอ้
สร้างเป็น จะได้ก็ตายเนาะจ้ะ
ยอมเลยกิน มันจะสมัครดูโอ้อันตรายพ่อแม่พี่น้อง
เจ้าอยากกินทั้งเว้าทั้งหยำทั้งกลืนนั่นนั่นน่ะ
อืมขอโทษขออภัย อืม
กินข้าวว่าสิดูดน้ำพะน้ำเบาไปน้ำบ่ดีนะ
โอ้อันตรายพ่อแม่พี่น้อง
กินข้าวว่าต้องอันนั้นเวลาสูดน้ำจะว่า
ไปหูบแห้งเว้ย <coughs> โอ้อันตรายสมัคร
ลงคักแล้วบอก
อืม
เฮ้ยมันเฮ็ดได้หยังนั่นน่ะคือบ่สูบดีๆนะ
โอ้ยจะกินแบบมันโต
อืม
กินแบบ <laughs> คนเกาหลี <laughs> มันบ่เป็นคือเขาพ่อแม่พี่น้อง
เขาน่ะมันสิ้นล่ะ
เขาละเคยแต่เนาะ
คนญี่ปุ่น
กินแล้วฮูบฮูบมันนะโอ้ คนเกาหลีเขามักกินแบบนั้นเลย โอ้ย
จักตัวเองจะมักตาย
ดูสิกินคือเขากินบ่เป็นพ่อแม่พี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้อง
<laughs>
<laughs>
เนาะเกิดงาม
อืม
มันแค่รสมัน
อืม หวานนะ
คือมัน
อืมตกสมัคร
แซ่บอยู่ หักอิ่มไว้ เอาบ่ดกจีนี่ บ่ต้องถามมาเตะ
อืม
พอ กินเองอันนี้
สิเว้าพ่อแม่พี่น้องสิเว้าให้พ่อแม่พี่น้องฟัง
ซี้นหมู
กินข้าวอยู่โรงงานสมัครทีหนึ่งได้ขน้อยโอ้เกือบตายพ่อแม่พี่น้อง มันมันจะสมัครปุ๊ดเข้าบาดเดียวเลยได้พ่อแม่พี่น้อง จนพ่อคนแค้นเข้าสมัครเข้าสมัครยังตายก็มีอะนะคือป้าขน้อยก็สมัครเข้าคือกันนะ กินข้าวอยู่สมัคร เลยเลยไปเลยเราก็โอ้ยว่ะ
แค้นเขา
อืมแค้นเข้า ระวัดระวังพ่อแม่พี่น้องเฒ่าแก่มาแล้วมันบ่คือเฮายังน้อยยังหนุ่มเพื่อแฮงเฮาก็ลดน้อยถอยลงล่ะ <coughs> ດຽວນີ້ນີ້ກິນເຂົ້າໃສ່ແມ່ນຫຍັງໃສ່ກໍຍັງເມື່ອຍເອົາເຍາະຢູ່ ແຕ່ກ່ອນ ກິນເຂົ້າໃສ່ແລ້ວໂວ້ຍ
ฮะ ข้อยอิ่มละ
ເທົ່າໃດລະສິບສອງ
อืม เจ้ายังเอาเหยาะอยู่เจ้าน่ะ
ອືມ
ข้อยไอ้แยะนั่นแหละข้อย เรียบร้อย กินอิ่มนะ ยังหลายอยู่ ใส่หลายโพด <laughs>
ຊອກทิม
แซ่บอยู่พี่น้องอะขน้อยกินข้าวบ่แซ่บปานนั้นก็ได้กินซำนี้ล่ะ เพราะว่ากินข้าวบ่ค่อยแซ่บมื้อนี้เด้อพี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องเอ้ย เพราะว่าบ่สบายมา สองสาม วันนะ
ก็น้อยกินแซ่บอยู่
มากินยาใส่ก็นอนปิ้งแต่เว็นๆวานนี่ก็ได้
ແຕ່ມື້ນີ້ເຈັບກະຕົນກະໂຕໄດ້ເຮົາ
มื้อนี้ก็ยังเมาหัวอยู่
ກິນນີ້ແລ້ວກໍຊິນອນພັກຜ່ອນນະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ
จังมาบ่ได้กิน กินหลายมันบ่ได้ຍ້อนว่ากินแล้วมัน มันอิ่มมันอิ่มไวแล้วก็ อาการบ่ค่อยดียังมีไข้อยู่ กินยาแล้วก็สินอน
ຍັງບໍ່ທັນດີຄັກເຈົ້າຍັງອັນນັ້ນຢູ່
มื้อนี้ก็บ่ได้กินข้าวแม่นบ่ล่ะบ่อยาก อาก็มาสดนี่ล่ะ บ่อยากสดร้อนๆก็เลยเฮ็ดเผลอกินร้อนๆมา กินก็ได้ครึ่งหนึ่งนี่นะพอละ อิ่มละ กินหลายบ่ได้มันมันอาการบ่ดีปานใด เพราะว่าเด้อแซ่บแซ่บเพิ่นแซ่บ กินยามใดก็แซ่บ
ເບິ່ງ ບ່ວງຂະນ້ອຍສົດນັ້ນແຫຼະຈັກແຊບບໍ່ແຊບ
กินให้มันแซ่บๆบ่แม่นว่าเพ้อบ่แซ่บปากบ่แซ่บ <laughs> อันนี้นะ ปากขน้อยบ่ กินข้าวบ่ค่อยแซ่บบ่
ເປັນ ໄຂ້ໄผກໍຄືກັນ ກິນບໍ່ແຊບຄືກັນ
สิขมๆปาก
ອືມ
บินหัวอยู่ ไปการก็ยังบินหัวอยู่ เห็นบ่ค่อยว่าจมบินหัวบินหัวก็ถือ ยาดมไปบ่ได้เอาไปมื้อนี้ไปเอายาบ้องไปติดถุงไป ยาหม่องอยู่ถุง
ເອົ້າຄື ບໍ່ຖາມເອົານຳເຮົາ
ยาหม่องอยู่ติดถุงส่งตัวนี้พี่ ลืมเอาออกเมื่อวาน
ຈະນັດກັນໃນຖົງສົ່ງເຮົານີ້ຄືບໍ່ຖາມເຮົາ
ย่านจะบ่ได้เอามา
ໂອ້ຍຕິດຖົງຕະຫຼອດບໍ່ເອົາອອກ
ว่า ก็ได้เอายาหม่องมาทาใส่อันปากอัดอันปากมัน
ວັນເສົາອາທິດນີ້ບໍ່ໄດ້ເຮັດວຽກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າ
บ่ได้จักทิศนะหลายทิศล่ะ
ເພາະວ່າອັນປົງສົບມັນ <coughs> ຄົນເສຍໃນໂຮງງານນະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ເປັນ heart attack ล้ม ລົງໃນໂຮງງານເນາະ
อายุห้าสิบแปดปี
ອືມ ນີ້ແຫຼະຄວາມເຈັບຄວາມຕາຍພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງບໍ່ວ່າເພິ່ນວ່າໂຕ
ล้มลงแล้วก็ไปเลย
<coughs>
ล้มลงแล้วก็ บ่ได้มีนิ่งๆนังๆ
ອືມ
บ่ว่าเลือดออกบ่บ่เซาเขาเจ้าว่า เลือดออกในรูดังแล้วบ่เซาก็เลยตายไปเลย
ເລືອດໃນສະໝອງແຕກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ
เจ็บอยู่ เส้นเลือดเส้นประสาทแตก ความหมายว่า heart attack น่ะ
อืม นั่นแหละบ่ต้องคิดหยังพ่อแม่พี่น้องมันหยังเกิดให้มันเกิด
เอ้าเราก็เหตุการณ์บ่ได้เซาแล้วตูนี่ เหตุการณ์บ่ได้เซาจักเทื่อบ่ได้พักจักเทื่อ
คือขน้อยเว้าแหละสิมีเงินมีเงินมีคำเป็นล้านเป็นแสนก็บ่สิบ่เสียดายเป็นบ่เจ็บบ่ไข้
เช็ดในเหือนพ่อเฒ่านี่ เหือหลาย
ทุกข์ยากก็ตามบ่เจ็บบ่ไข้ภูมิใจพ่อแม่พี่น้อง
เช็ดไหม กินเป็นตาแซ่บ
ขน้อยคิดแบบนั้นแหละ
หูดัง
อยู่ดีมีแฮงก็พอละทุกข์ก็อย่ามัน
ทุกอีสังเจ้าทุกเฮ็ดเวียกซื่อๆ
หึ ทุกเฮ็ดเวียกเฮ็ดการไผก็คือกันล่ะสู้ บ่ต้องถอยพ่อแม่พี่น้อง
เอายามาให้แหน่ยืมมันในยานะ
หึ
ยืมยามาหน่อยแต่ละนอ กินนี่บ่ได้สิกินอันนั้นบ่
อืม
บ่กินอันหนึ่งซะ
เนาะ
อันนี้มันเมาโพด กินยาก่อนเด้อพี่น้อง
บ่ผิดบ่พลาดก็ขอโทษขออภัยเด้อญาติพี่น้อง
กินยาดีบดอกมันจะบ่เมาบ่เมามันจะบ่เพลียหลาย
อืม อืม
นี่เลยยากินเจ็บ แก้เจ็บหัว กิน
ป้าเบิดถ้วยบักใหญ่นี่ขน้อย
พอแล้วอย่ากินหลาย
อืม
กินบ่ยาจ้ะ
บ่
ยานี่มันแก้เจ็บ แก้ไข้
แอดเบียว
บ่แม่น อารีบ แก้ไขแก้หนาว เอากี่ใบเพิ่นนะ
หนักมอดจ้ะ อ่าโอเคเด้อญาติพี่น้องที่ติดตามขอขอบมกขอบใจ เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเนาะให้อยู่ดีแม่ง นอนรับพันดีเด้อโชคหมานร่ำรวยเงินทองอ่ะบ๊ายบาย
บายพี่น้อง